สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับ Toyota Yaris นะฮะ ปี สองพันสิบห้า หนึ่งจุดสอง J นะครับ หนึ่งจุดสอง J ปี สองพันสิบห้า ก็ J ก็จะเป็นกระจกมือหมุนเท่านั้นเอง กระจกมือหมุนวิทยุ ไม่มีเป็นตัวประหยัดนะครับ แต่ระบบ AIRbag ABS มีแน่นอน เกียร์โต้ฮะ ปี สองพันสิบห้า นะครับ <coughs> น่าจะมือเดียวป้ายแดงนะครับ เพราะว่า ถ้ารถ ของที่นี่จะเป็นมือเดียวป้ายแดง คันนงคันหน้าห้องเครื่องเดิมหมดนะฮะ นะฮะ พอดีลูกน้องไม่อยู่ นี่ก็เดิมๆเลย ยังไม่ได้ล้างเลยฮะ เก่าเดิมเลยฮะ ตั้งแต่ป้ายแดงน็อตไม่ขยับครับ น็อตเดิมๆไม่ขยับ นะฮะน็อตฝากระโปรงไม่ขยับน็อตคานไม่ขยับน็อตคานด้านซ้ายไม่ขยับ นะครับ ไม่เคยขันนะครับ น็อตไม่เคยขันเดิมมาก อันนี้เดิมมากผมตีซะก่อนว่ามือเดียวป้ายแดงแล้วกันเนาะถ้าไม่มือเดียวป้ายแดงก็ ถือว่าสภาพนี่คือเดิมๆนะครับ แต่เมื่อกี้ผมดูไม่ทัน เดี๋ยวดูเรียกดูเหลือขอดูแอดมิน ขอสำเนาดูที่แอดมินแล้วกันครับ ผมว่าน่าจะมือเดียวป้ายแดงนะ เบาะก็เป็นเบาะผ้านะครับหนึ่งแปดเก้าครับหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทนะครับ ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันบาท ถ้าเจ็ดปีเต็มๆก็ สามพันแปดร้อย แน่นอน ไม่เกิน สามพันแปดร้อย บาท นะครับเจ็ดปี <coughs> หรือว่าหกปีก็ไม่เกิน สี่พัน แน่นอน ไม่รวมประกันไม่รวมประกันชีวิตนะครับ บอกเลยประกันชีวิตนี่ก็เพื่อนๆก็ทำปีแรกไปก่อน ปีที่สองก็ถอดออก นะครับ ปีที่สองก็ถอนถอดออกก็ได้ เป็นตัวห้าประตูนะครับ <coughs> หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเดือนละ สามพันแปดร้อย บาท เจ็ดปีแน่นอนหกปีเจ็ดปีนะฮะแถวๆนี้ฮะ เพราะว่าต่างกันไม่เยอะหกปีกับเจ็ดปี นะครับ เป็นตัวห้าประตูเดิมๆนะครับ นะครับเพจเปิดเดิมหน้าหลัง ซ้ายขวาเดิมหมด หน้าหลังซ้ายขวาเดิมหมด เมื่อกี้ลืม ให้ดูท้าย ว่าเดิมแค่ไหน แต่เดิมแน่นอนผมมั่นใจ นะครับ นะครับ เม็ดอาร์คเดิมครับ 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 ฝาโปร่งท้ายมีเก็บสีครับ ฝาโปร่งท้ายมีเก็บสีมาครับ แต่ว่าซับในโครงในเดิมแน่นอนครับ เดิมครับ ซีลเดิมครับ ซีลซ้ายขวาเดิมครับ เดิมครับ เดิมครับ <coughs> มีฝาโปร่งเก็บสีมาชิ้นหนึ่งแค่นั้นเอง มีบ้างครับรถประกันชั้นหนึ่ง นะครับ สีส้มเดิมนะฮะ โรงงานจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ นะครับจัดไฟแนนซ์ได้เต็มไม่มีดาว ก็คือจัดไฟแนนซ์ให้ผ่านพอหนึ่งแปดเก้า ปีสองพันสิบห้า เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ปีสองพันสิบห้า มือเดียวป้ายแดง ไปดูรอบคันกันเร็วๆนะฮะ ครับผมรอบคันก็ไม่มีอะไรก็เป็น Yaris รุ่นปี สองพันสิบห้า นะครับโฉมปี สองพันสิบห้า นะครับ โฉมปี สองพันสิบห้า ทะเบียนให้อยู่ทะเบียนนี้เลยนะครับ หนึ่งหนึ่งสามหนึ่งนะครับ หนึ่งสามหนึ่ง สองพันสิบห้า หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทครับผมจัดไฟแนนซ์ได้เต็มครับ จัดไฟแนนซ์ได้สองแสนห้าครับ เราเอาแค่นี้พอเอาไวครับชั่วโมงนี้ผ่อนเดือน สามพันแปดร้อย บาท เจ็ดปี หกปีก็ประมาณ สี่พัน ประมาณนี้ครับแถวๆนี้ไม่เกิน ขอบคุณครับสวัสดีครับ